แม่ลิจะพาทำส้มปลาจ่อมเด้อพี่น้อง หลังจากเก็บปลาเรียกปลาเสร็จแล้ว ปลาซิวเรียกออกจากนี่สะอาดเรียบร้อยแล้ว มาล้างทำความสะอาด ตอนนี้แม่ลิก็เอามาแช่น้ำเกลือ ทั้งน้ำข้าวหม่าข้าวริน น้ำข้าวหม่าจะเป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ได้จ้ะ เอามาแช่ไว้ ให้เพิ่นดับกลิ่นคาว ทำความสะอาดให้สะอาด แล้วแม่ลิก็จะเอาออก เอาออกจากน้ำซาวข้าว อันนี้แช่น้ำซาวข้าวไว้ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วจ้ะ แล้วก็จะเอาออก เอาออกจากน้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวกับน้ำเกลือ เฮ็ดปลาจ่อมปลาน้อยจ้ะ แม่ลิเป็นคนมักกินปลาจ่อมปลาน้อย มัก ชอบกิน เรียกมื้อวานนี่เบิดมื้อพี่น้อง เอิ้นพี่น้องมาเรียกซอยก็บ่มีผู้ใดมาเรียกซอยแม่ลิ แม่ลิเป็นคนมักกินแหม สาปลา สาปลาบัดเที่ยวนี้ ปีนี้ได้ปลาน้อยหลายหลาย มีทั้งกุ้งปนนำจ้ะ กุ้งก็มี มีกุ้ง มีปลาซิวปนกันพร้อม ทำส้มปลาจ่อมหรือปลาน้อยไว้กิน ล้างออกแล้วก็จะล้างอีกจักน้ำหนึ่ง แต่ก่อนหน้านั้นแม่ลิก็ล้างมาหลายน้ำแล้วล่ะ ล้างให้สะอาดเรียบร้อยแล้วจั่งค่อยมาแช่น้ำเข้า หลังจากเอาออกจากน้ำซาวข้าว ล้างน้ำใสประมาณสามน้ำพุ้นเด้จ้ะ ให้น้ำเพิ่นใสปิ้งเลยล่ะ น้ำเพิ่นก็จะเริ่มใสแล้ว มีทั้งกุ้ง มีทั้งกุ้ง มีทั้งปลา ปลาซิว ปลาซิวน้อย เห็นขี้ฝุ่นเฮาก็หยิบออกนำ บ่ให้เพิ่นมีขี้ฝุ่น ล้างหลายน้ำก็ยังบ่ออกเด้ ถ้าเฮาบ่สังเกตคักๆ ต้องใส่แว่นตาขยายพุ้นเด้ ถึงเห็นขี้ฝุ่น ยังไม่สำเร็จเลย สิเป็นสองมื้อพอเราค่อยสิแล้ว เพราะเมื่อวานแม่ลิก็เรียกปลาเนาะ เรียกปลาก็ซั่วสิแล้ว มันมีฝุ่นไหมพี่น้อง มีฝุ่น ฝุ่นหลาย แม่ลิก็บ่จะกรองเอา คันกรองเอาผัด มันจะมีอันเศษฝุ่น เอาฝ้ายเอาจั่งซี้มันก็ได้ปลา อันขี้ฝุ่นมันก็ไปนำน้ำ ร้อยแล้ว สะอาดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวแม่ลิจะพามาทำแล้วทีนี้ จะพามาทำแล้ว ส้มปลาจ่อมแล้ว ล้างตัวจนตัวใสปิ้งเลย ตัวปลาจนใสแล้ว อุปกรณ์ในการทำส้มปลาจ่อม ส้มปลาจ่อมหรือส้มปลาน้อยเด้อพี่น้อง แม่ลิเอาเกลือมาไว้ใกล้ๆ ก่อน ก็มีปลา ปลาซิว ปลาซิวหรือกุ้งผสมกันได้จ้ะ ทำส้มปลาจ่อมหรือปลาน้อย ก็จะมีข้าว ข้าวสวยก็ได้ ข้าวเหนียวก็ได้ เฮาซาวน้ำ ล้างยางเพิ่นออกซะก่อน เตรียมไว้ แล้วก็มีกระเทียม กระเทียมแม่ลิก็ตำเอา กระเทียมน้อย เอาทั้งกาบเพิ่นเด้อจ้ะ เฮาแกะอันนั้นออก ปาดหัวปาดท้าย แล้วก็ล้างตำความสะอาดเอากาบเพิ่นนำ มันจะได้หอมๆ แม่ลิไม่ได้ใช้กระเทียมใหญ่นะคะ ใช้กระเทียมเล็ก จะได้หอมๆ แล้วก็มีเกลือ เบิ่งเกลือแม่ลิดูพุ้น เป็นถังเลย นี่จะทำปลาจ่อม ถ้วย เพิ่นพาเฮ็ดถ้วย เฮาเอาปลาถ้วยใด เกลือเฮาก็ใส่ก้นเพิ่น เดี๋ยวจะทำเลยนะคะ หนึ่งถ้วย ตวง สองถ้วย สามถ้วย เฮาเอาถ้วยใด เฮาก็เอาถ้วยนั่นล่ะจ้ะ เฮ็ดใส่ก้นเพิ่น สี่แล้ว ประมาณห้าถ้วย เหลืออยู่นี่ก็นิดหน่อย เอาห้าถ้วย แม่ลิกรองใส่กระซ้อนให้น้ำเพิ่นสะเด็ดออก อันนี้ก็จะมาจัดการทำ เอาเกลือเด้อพี่น้องบัดนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เอาก้นเพิ่นใส่เกลือ รับรองแบบนี้ จะพอดี ไม่เค็ม หลังจากใส่เกลือ ใส่เกลือแล้วแล้ว ใส่ปลาแล้วใส่เกลือเสร็จแล้วก็จะเอาข้าวลงใส่เด้อ ข้าวเหนียว แม่ลิเอาข้าวเหนียวเนี่ย ข้าวเหนียวล้างยางเพิ่นออก ข้าวจะพาให้ทำให้เปรี้ยว แล้วก็กระเทียม กระเทียมก็ตำไว้แล้ว กระเทียมน้อย กระเทียมน้อย แม่ลิบ่เอากาบออกเด้อ จะเอาทั้งกาบเพิ่นให้มันหอม หอมหอมพี่น้อง หอมกระเทียม ส้มปลาจ่อมหรือส้มปลาน้อยไว้กินโดนๆ แล้วก็คลุกเคล้า ตำให้เพิ่นเข้ากันกับเกลือ เข้ากับเกลือกับอันกระเทียมกับข้าว หอมแล้วพี่น้อง ถุงแม่ลิก็น้อยหน่อย ถุงใส่มือ ถ้าเฮาสิเอามือซาวเลยก็ได้ แต่ว่ามันมีกุ้ง แม่ลิย้านหนวดกุ้งเพิ่นปักมือ ทำปลาจ่อมหรือปลาน้อย คลุกเคล้าให้เข้ากันกับกระเทียม วิธีถนอมอาหาร เก็บไว้กินนานๆ สูตรนี้หอม รับรองจะไม่คาวเลย เพราะว่าเราใช้น้ำข้าวม่า น้ำข้าวลิ่น แล้วก็ใส่กระเทียมดับกลิ่น หอม หอม หอมพี่น้อง หอมห่วยๆ เลย หอมมากๆ เลยหน้าตา ส้มปลาจ่อมหรือปลาน้อย เก็บใส่ปุกเลย สูตรนี้ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ อันนี้กระปุกแม่ลิก็เอาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เอามาใส่กระปุกเลย ใส่แล้วก็ตั้งไว้จัก 3 คืน 3 คืน 4 คืนพุ้นล่ะพี่น้อง เพิ่นค่อยจะเอาไว้ในห้องที่บ่ฮ้อน แล้วก็บ่แดด ในห้องอุณหภูมิที่พอประดีพอประมาณ ไม่ต้องไปตากแดดเด้อ จัก 3 คืนหรือ 4 คืน เพราะว่ามันเป็นช่วงเย็นช่วงหน้าหนาวเนาะช่วงนี้ หรือบางทีอาจจะเป็น 5 วัน 6 วันแล้วแต่ เราก็มาเบิ่งว่าเพิ่นขึ้นน้ำเพิ่นขึ้นบ่ ถ้าเพิ่นเป็นเพิ่นก็จะขึ้นน้ำ ได้หลายอยู่เด้พี่น้อง เฮ็ดไว้ถ้ากินจ้า บ่ได้ขาย แม่ลิเฮ็ดไว้ถ้ากิน เวลานั้นเฮาก็จกออกมา มันเป็นแล้วเฮาก็จกออกมาแบ่ง มาแปง ใส่ตะไคร้ ใส่มะเขือ มะเขือคืน ใส่ข้าวคั่ว เฮาบ่แปงเทื่อเดียว ถ้าเฮาแปงเทื่อเดียวมันก็จะบูดจะเสีย เฮาแปงเทื่อละหน่อย หรือแบ่งปันพี่ๆ น้องๆ กินจ้ะ เพราะว่าแม่ลิเป็นคนมักกินส้มปลาน้อยหรือส้มปลาจ่อม บ่เฮ็ดง่ายปานใดเด้พี่น้อง ตอนเฮ็ดนี่บ่ยากเท่าใดดอก บ่โดน แต่ว่ามันโดนอยู่นำเรียก ตอนเรียกปลา เพราะว่าปลาเฮาบ่ได้ไปยกมาเนาะ ปลาสา ปลาสามันก็จะมีขี้เหงื่อจักหน่อย เฮาตักมา ตักมาทั้งขี้เหงื่อทั้งขี้กระเหอะ มาเรียกเอา มาล้างเอา มื้อวานนี่เฮ็ดอยู่เบิดมื้อพี่น้อง ปลาส่ำนี่ล่ะ เรียกอยู่เบิดมื้อจนค่ำ <laughs> ขอบอยากเนาะ บายบาย ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ คลิปนี้แม่ลิก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่แวะมาเป็นกำลังใจนะคะ